สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหลังจากที่ใช้ LUXCELL ทั้งสองตัวนะคะ มี LUXCELL ชนิดเซรั่มนะคะ และ LUXCELL ชนิดครีมนะคะ ใช้สองตัวนี้เช้าเย็นนะคะ หลังจากที่ใช้ไป สิบสี่ วันนะคะ ผิวหน้าจะ นุ่มชุ่มชื้นฉ่ำน้ำขึ้นนะคะ รอยที่ลึกๆก็จะดูตื้นขึ้นนะคะ ผิว กระจ่างใสค่ะ รอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตื้นขึ้น แผลสิวมันก็จะหายไวขึ้นนะคะ ใบหน้าที่ที่รู้สึกว่ามันระหว่างวันน่ะ แต่งหน้าแล้วมันจะมันมาก ระหว่างวันมันก็จะลดน้อยลงค่ะ หน้าเป็นกรอบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะ แต่ก่อนจะแบบ อวบๆตรงหน้าตรงนี้มาก ตอนนี้หน้ากระชับขึ้นแล้วนะคะ ทำให้ย้อนวัยไปห้าปี แค่นี้นะคะ สองอาทิตย์นี้ใช้ก็โอเคแล้วนะคะ ผิวมีสุขภาพดีเหมือนเด็กๆลงมากเลยค่ะ ขอบคุณ LUXCELL เซรั่ม และขอบคุณ LUXCELL ชนิดครีม ด้วยนะคะ ทำให้หน้าผิวพรรณผ่องใส แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ ผิวหน้าก็จะอ่อนกว่าวัยไปอีกสิบปีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทดลองใช้กันนะคะ